ครับผมเรามาดูสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมก่อนเลยครับ เริ่มที่เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ครับ วันนี้มาในระบบ สี่ สาม สาม
อันนี้เขาดาวแล้วนะครับอยู่ที่สัญญาณของผู้ตัดสินนะครับจะเป่าเริ่มเกมเมื่อไหร่ครับผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมแล้วนะครับ M-150 CHAMPIONSHIP นะครับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี พบกับตราด เอฟ ซี ครับ ลุยมาของเกษตรศาสตร์นะครับ สกุลชัยครับ ยังหาช่องลุยไม่ได้ครับคืนกลับมาเซตใหม่ครับสุภพร ให้มาที่สกุลชัย ซิริโอนี่ก็เติมขึ้นมาสูงเลยนะครับ คืนกลับมาครับสุภพร กลับไปเซตใหม่ครับ ไปเคลียร์ยาวออกมาครับตราด คอนราโดนี่พยายามจะพิงแต่ยังไม่ได้บอลเลยนะครับวันนี้เปาโลคอนราโด ขึ้นมาใหม่อนันต์กลับ ต้องกลับไปตั้งใหม่สุภพรตราด พักยอนอู ไหลให้กับสุภพร กลับมาสุภพรอีกทีนึงครับ ตราดนี่ เล่นรับนะครับลงไปอยู่ในแดนตัวเองครับสิบเอ็ดคนวรภพเกษตรก็ไม่บีบนะครับยังพยายามหาช่องเปิดบอลยาวอยู่ครับเปิดขึ้นมาแล้วหม่งเข้ามา แต่โดนตัดครับสุดท้ายไปได้ครับเกษตรศาสตร์มีโอกาสซิมงเดียไหลมามีโอกาสเลยครับเกษตรศาสตร์ในกรอบเขตโทษแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเกษตรศาสตร์ครับออกนำเลยครับ ของเกษตรศาสตร์ครับ จะได้เซตเกมไปอีกครั้งหนึ่ง ตราดครับชัยพล คอราโดโดนซอนครับ เตะเคลียร์ไปเลยครับสุขภร
อ่านเกมได้ดีครับ จังหวะนี้เข้ามาตัดในจังหวะที่เหมาะสมแล้วก็ไม่ฟาวล์ด้วยครับ
ซิริโอซานโตส รอเพื่อนทำทางครับคืนกลับมาสุขภร
อ่าแล้วก็สุอาภรณ์ลูกนี้ก็มาประจำการแล้วครับ
ให้ต่อ ก็เป็นจอมเปิดบอลอีกคนแหละครับ สำหรับสุขอาภรณ์นะครับ ผู้สินให้สัญญาณครับ เปิดบอลขึ้นไปสั้นไปหน่อยครับคอราโดก็เคลียร์ง่ายเลยครับลูกนี้ บอลยังลอยกันอยู่กลางอากาศนะครับยังไม่มีใครเก็บได้ เรืองยศก็พยายามจะช่วยซอนครับตรงนี้ โหม่งขึ้นมาครับซิบงเดียต้องเข้าทีสองคนเหมือนกันนะครับ กุลชัยเหรียญมากุลชัย ไม่มีเพื่อนเลยครับต้องคืนกลับมาตั้งกันใหม่สุขอภร ให้พื้นที่ตรงกลาง ไปที่เพชรรัตน์แล้วครับครับ กระชากขึ้นมาปาโลคอราโดโดนแซะครับ คืนมาสุขภรเอาตัวบังบอลได้สุขภร คืนกลับมาไหลมา บาโบบาโบจะคืนกลับให้กันสิทธิ์แม่โดนบังบิดเลยครับ ตราดยังพยายามตามเก็บนะครับเรื่องยศให้ไปแล้วกันสิทธิ์ไปแท็กลูกนี้เสียฟาวล์ครับ
ลูกนี้นี่ใช้ความใหญ่ครับชนทางด้านของสุภพรล้มไปเลยครับ เอาเป็นจังหวะฝ่ามาดูกันอีกทีนึงครับผมพยายามจะเข้าไปครับแต่ว่าก็เอาตัวเนี่ยขวางเอาไว้ก่อนเลยครับพยายามจะบังบอลครับแต่ว่าถูก เป่าเป็นลูกฟาวล์ซะก่อนครับ หัวสุภพรนี่ล้มลงไปเลยครับกระเด็นเลย
คือด้วยตำแหน่งเนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่จะถูกมาร์กอยู่แล้วนะครับสำหรับ Soukaphone Vongchiengkham
ถือว่าเป็นตัวปั้นเกมหลักของเกษตรศาสตร์เลยครับทางด้านของสุภพรเป็นตัวหลักที่ลงเล่นเกือบทุกนัดเลยครับ
บอลเนี่ยลอยมาแต่ซิบงเดียตัดไปได้อ้าวแล้วไม่ฟาวล์ครับผู้ตัดสินเรกูล่าได้บอลซิบงเดียยิงลูกนี้ สองศูนย์ ครับโอ้โห แม่จากจังหวะที่เหมือนจะได้ฟาวล์แต่ไม่ได้ฟาวล์ครับสุดท้ายกลายเป็นประตูที่สองเกษตรศาสตร์ไปเลยครับ นะครับ เปิดขึ้นมา เอาบอลลงได้ครับ สุขพรเก็บได้ครั้งหนึ่ง แล้วสปีดมาของสุขพร ให้มาที่สกุลชัย จังหวะที่เสียประตูก็ พยายามเต็มที่เลยครับเปิดขึ้นมา ตราดบอกไปได้กันสิทธิ์ ยังมีแถวสองนะครับวรภพวรภพเปิดขึ้นมา โดนซ้อนจากทางด้านหลังตราดไปได้แต่แฮนด์บอลไปซะอีกแล้วครับลูกนี้ หงุดหงิดใครก็หงุดหงิดไม่ได้ต้องหงุดหงิดแขนตัวเองแล้วครับจังหวะนี้ กลายเป็นฟรีคิกของเกษตรศาสตร์นะครับ เปิดของเกษตรศาสตร์ครับเปิดขึ้นมา โหม่งออกมาได้ เตะมุมของเกษตรศาสตร์นะครับ สุขพรเปิดมาบอลเลยมาครับพนุวัฒน์ต้องโหม่งออกมาก่อนแถวสองมีตามเก็บ เลือกทุ่มมาพีรพงศ์ พีรพงศ์โดนซ้อนครับบอลมาเข้าทางของเกรคูล่าฝั่งซ้ายบ้างนะครับ เกษตรศาสตร์ยังเก็บได้สุขพรแต่โดนแซะมาไม่ฟาวครับ ไหลให้สกุลชัย สุขพร เปิดต่อมาซิมงเดีย สุดท้าย วังตามมาบล็อกได้เลยครับชัยพล คอราโดแท็กลูกนี้ไหลต่อไหลกับอนันต์ อนันต์ยังให้ช่องนี้ได้ไหลกลับไปสุขพร สุขพรให้ซ้ายเซริโอ เซริโอ เพื่อนนี่เติมขึ้นไปรอบอลยาวนะครับแต่เจ้าตัวจ่ายไม่ได้ครับ กลับมากันในแนวรับอีกครั้งหนึ่งครับเกษตรศาสตร์ เราหาช่องนี้ได้ดีเพชรรัตน์ เปิดมา ให้มาที่กฤษณะครับกฤษณะ ไหลลูกนี้เปลี่ยนให้เพชรรัตน์ได้ดีครับเพชรรัตน์ ดักได้แล้วครับ ฝากมาแต่ให้ไม่ดีครับเกษตรศาสตร์เก็บวรภพทวีสุข
ทางหน้าของอนันต์สุรสุรสิงห์ครับผมก็สอดขึ้นไปพอดี
แล้วสุดท้ายนี่ มาได้ฟาวอีกครั้งหนึ่งครับเป็นสุกพรนะครับ แล้วก็เบลโดเนี่ยเหมือนจะไม่พอใจเบลโดด้วยที่เบลโดไปตัดฟาวจังหวะนี้
บาโดเองก็ น่าจะบอกว่าตัวเองไม่ได้ฟาวอะไรอย่างนี้นะครับก็ หัวเสียนิดนึงครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือตัวใหญ่กว่าแล้วไปเหนี่ยวจากด้านหลังครับ
คือมันมีออกไปออกมือนิดนึงครับผู้ตัดสินก็เลยจับเป็นฟาวไปครับ
ก็ไม่พอใจเล็กน้อยครับทางด้านของบาโดครับลูกนี้ แต่ก็ต้องยอมนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเองก็เป็นคนเอามือออกไปไถ่เองด้วย
ผักยนอูครับให้มา เอาตัวปังได้เอาแล้วคู่เดิมอีกแล้วสุภพรกับเบลโดผู้ตัดสินต้องเข้ามา
โอ้เมื่อกี้
แม่เหมือนชักโอ้โหตกใจตกใจนึกว่าแดงเลย
เมื่อกี้เกือบหยิบผิดนะครับผู้ตัดสินก็ เหลืองทั้งคู่เลยครับถือว่าถือว่าเป็นจังหวะต่อเนื่องแล้วก็ยังไม่หยุดกันนะครับก็ต้องให้ใบเหลืองสงบสติทั้งคู่ไปก่อนครับทั้งสุภาพรแล้วก็บอลโดครับ จังหวะนี้เนี่ยสุภาพรก็บังบอลไว้แล้วก็เนี่ยครับพอแล้วโดนแล้วทางด้านของสุภาพรเองก็ไม่พอใจแล้วก็ มีจะออกไม้ออกมือเหมือนกัน สอนนี้ผู้ตัดสินนี่หยิบไปหยิบไปจากหลังกระเป๋ามาก่อนแล้วครับ
ครับแหมตอนแรกตกใจเหมือนกันครับนึกว่าแบบเด็ดขาดให้แดงกันเลยครับ แต่แต่ว่าจังหวะเกิดขึ้นทีทีแบบนี้นี่ผู้ตัดสินต้องเบรกเกมก่อนแล้วครับต้องเตือนก่อนเพราะว่าทางฝั่งของเบลโดเองก็มีมือแถมไปด้วยครับในจังหวะเมื่อสักครู่ทำให้สุภพรเนี่ยไม่พอใจช่วงครึ่งทางของเกมในครึ่งหลังครับ เกษตรศาสตร์ยังได้ครับ แต่กลายเป็นติดไปง่ายๆเลยครับ
นี่ครับพอถึงจังหวะสุดท้ายเองวันนี้เนี่ยคอนราโดทำอะไรก็ไม่ถูกเลยครับ
จ่ายพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยพิทักษ์ชัยวิ่งเลยไปแล้วครับ กิตพงศ์ ไหลคืนแล้วให้กับคอราโดต่อ สุดท้ายบอลโดนสุกาพรออกนะครับ บอลกลับมาที่เซริโอ การครองบอลยังทำได้ดีครับเกษตรศาสตร์ ลุยของเกษตรศาสตร์ครับ ไม่ได้ก็เน้นครองบอลไปก่อนเลยครับสุกพรจ่ายตัดเข้ามา ซิมงเดีย ไม่เร่งครับ คือก็ไม่จำเป็นต้องเร่งเลย สุเกษตรศาสตร์ก็ตัดไปได้อีกครั้งหนึ่งครับ ซิมงเดีย แทงให้กับเกรกฮูล่าลึกเกินไปแหละครับแล้วกลายเป็นโอกาสของเกษตรศาสตร์ครับขึ้นมาเกษตรศาสตร์ เปิดขึ้นมา เอาบอลลงได้ซิมงเดีย มีเติมขึ้นไปสองคนครับซิมงแหวกมาพันวัฒน์ไฟไหลต้องเคลียร์ออกไปก่อนแล้วครับ มีแถมครับ เกษตรศาสตร์ก็ไม่เร่งครับ เน้นการ control ครับตอนนี้ ทศพรทศพรก็ เคลียร์ออกไปก่อนครับ กลายเป็นช่วงโค้งสุดท้ายนี่เป็นเกษตรศาสตร์ที่ครองบอลได้เหนียวแน่นมากๆครับ สุขพรให้มาวงสพัฒน์ ไหลต่อ เพชรรัตน์ครับ ให้คืนกลับมา คำชิง บอลตรงกลางครับ ซิมงเดียไหลให้กับซันดี้ซันดี้ยังให้ชาคริตต่อได้ชาคริตชาคริตเปิดเข้ามาโด่งยาวขึ้นมาเข้าทางของอิสริยะ ก็หม่งไม่ดีเท่าไหร่ครับมาเข้าทางของเกษตรศาสตร์สุขพรเลี้ยงมาแต่น่าจะเป็นฟาวไปแล้วครับ
น่าจะโดนจับจากจังหวะที่ ยกสุยกเท้าสูงครับผมจังหวะนี้ของสุอาภรณ์ครับ ก็
เสียฟาวไปแล้วครับสุขอภร
เกือบจะได้สวนครับดูภาพช้ากันอีกทีครับลูกนี้ก็ เข้ามาแล้ว ก็เหมือนแตะบอลไป